Yeah. And know the feast the dark smart pray to yeah, yeah. check it out wait เราจะพูดถึงบางคนหลายอันนิดหน่อยไม่ต้องแม่นจำนวนไปก็พูดบ่อยภาษาอังกฤษมีคำไว้ใช้แน่นอนเรียกว่า indefinite adjective ใช้แล้วดูคล่องคลอนมันคือคำที่บอกจำนวนแบบไม่เจาะจ,จงไม่ได้ระบ,บุว่ากี่คนกี่อันแค่ให้รู้เคร้าเจ้าลงเชินซํำ many few several ฟังดูไม่อยากเลยนะเหมือนเพลงฮิตระดับ general some people are l e บางคนมาสาย Many students study hard ขยันมากมาย A few apples are left Apple หรือนิดแบบนี้แหละใช้ง่ายไม่ซับซ้อนในิดเด oh! But he said, you he have said any do pens? ใช้ทุกบ no don't I have any ก็ตอบได้ใ no, ช้ได้ทุกว e right ันใช้เมื่อไรก็ดู High เซอร o บุ๊ก r e on the desk หลายเล่มวางใช้ได so ้สวยในทุกสถานการไม่ห่าง these adjectives บอกปริมาณไม่ตายตัวแต่ทำให้ภาษาเราฟังดูมันใจชัว ข่าวดีสำหรับผู้ที่กำลังต้องการหารายได้เสริมต้องการหาเงินเพิ่มนอกเหนือจากรายได้จากงานประจำบริษัทเซนโตรซากรุ๊ป ประเทศไทยจำกัดเจ้าของเว็บไซต์ foodpackcenter.com เว็บไซต์จำหน่ายบรรจุภัณฑ์ใส่อาหารที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยมีสินค้าให้เลือกซื้อหลากหลายมากกว่า1,000รายการทางเรากำลังเปิดรับสมัครตัวแทนจำหน่ายสินค้าประเภทบรรจุภัณฑ์ใส่อาหารกล่องพัสดุและกล่องไปรษณีย์ในระบบตัวแทนจำหน่ายแบบดรอปชิปคือผู้ที่ได้สิทธิ์เป็นตัวแทนจำหน่ายจากทางเราไปท่านไม่จำเป็นต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆไม่เสียแม้แต่ค่าสมัครสมาชิกเลยแม้แต่บาทเดียวเพราะเราไม่ได้ต้องการเงินของท่านแต่เราต้องการเป็นหุ้นส่วนกับท่านในการกระจายสินค้าของเราไปสู่ผู้บริโภคนะครับโดยทางบริษัทเราและท่านจะแบ่งหน้าที่กันโดยท่านมีหน้าที่เป็นผู้นำแคตตาล็อกสินค้าของทางเราไปนำเสนอขายสินค้าให้กับลูกค้าส่วนทางบริษัทเรา มีหน้าที่สต็อกสินค้าเตรียมไว้แล้วจัดส่งไปให้ท่านซึ่งเราจะขายส่งสินค้าไปให้ท่านในราคาตัวแทนจําหน่ายในเลทราคาขายหน้าโรงงานส่วนท่านจะเอาไปบวกกาไรเพื่อขายต่อในราคาเท่าไหร่อันนี้ทางเราไม่ได้บังคับครับขึ้นอยู่กับว่าท่านต้องการที่จะได้กําไรจากการขายในครั้งนี้เท่าไหร่เลยครับผมแต่เรามีสูตรลับระดับเทพมาแนะนําท่านดังนี้ครับเคล็ดวิชาสูตรลับของเทพนักขายเทคนิคไม้ตายขั้นสุดยอดก็คือก่อนที่จะนําเสนอสินค้าให้ท่านถามลูกค้าก่อนเลยครับว่า ปกติแล้วลูกค้าเคยซื้อสินค้ารายการนี้จากที่อื่นอยู่ที่ราคาเท่าไหร่เมื่อท่านทราบราคาที่ลูกค้าเคยซื้อแล้วท่านก็เสนอขายในราคาที่ถูกกว่าเจ้าเดิมสัก2 0 2สบถึงบาทเพียงแค่นี้ลูกค้าก็จะเปลี่ยนใจมาซื้อสินค้าจากท่านและจะกลายมาเป็นลูกค้าขาประจําของท่านแทนที่ผู้ขายเจ้าเดิมของเขาแล้วครับผมอันนี้แหละครับคือสูตรรับท้าไม้ตายเพราะยังไงทางบริษัทเราก็ขายสินค้าให้ท่านในราคาถูกมากพอที่ท่านจะเอาไปขายต่อและมีกาไรเยอะอยู่แล้วละครับผมข้อดีในการเป็นตัวแทนจําหน่ายของบริษัทเราคือ1ท่านไม่จําเป็นที่ตต้อองก ินค้าไม่ต้องไปหาเงินมาลงทุนใดๆอาศัยแค่ความขยันในการนําแคตตาล็อกสินค้าไปเสนอขายเพียงอย่างเดียวก็เพียงพอแล้วครับ 2>, 2ท่านไม่ต้องเสียค่าใช้ใจ่ายใดๆในการสมัครสมาชิกเพราะธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่ทางบริษัทเรากับท่านมาเป็นหุ้นส่วนกันท่านลงหุ้นของท่านด้วยการเป็นผู้ออกแรงไปเสนอขายสินค้าส่วนบริษัทของเราลงหุ้นด้วยการไปหาเงินมาเยอะๆเพื่อมาสต็อกสินค้าไว้ให้ท่านเอาไปขายงานนี้ก็เลยไม่มีใครเป็นเจ้านายไม่มีใครเป็นลูกน้องทางเราก็ไม่ได้เอาเปรียบท่านและทางท่านก็ไม่ได้เอาเปรียบเราแต่พวกเราคืออหุ้นนส่่วทีรับบผิดช ตามหน้าที่ของใครของมันนั่นเองครับผมสสินค้าของทางเรามีให้เลือกหลากหลายมากๆเพราะเรามีสินค้าให้ท่านเอาไปนําเสนอขายมากกว่า1000รายการเลยครับซึ่งเราคือบริษัทขายส่งบรรจุภัณฑ์ที่มีรายการสินค้ามากที่สุดในประเทศไทยแล้วครับในตอนนี้ 4. ท่านไม่จําเป็นต้องมารับสินค้าเองเพราะทางบริษัทเรามีระบบจัดส่งสินค้าไปให้ท่านถึงที่บ้านหรือที่ทํางานของท่านเลยครับผม 5. ไม่ว่าท่านจะกําลังทําอาชีพอะไรอยู่ เป็นข้าราชการเป็นพนักงานประจำเป็นนักเรียนนักศึกษาทำไร่ทำนาหรือว่าทำอาชีพอิสระอื่นๆก็สามารถสมัครเป็นตัวแทนจำหน่ายของเราได้ฟรีๆแต่เรามีข้อแม้อยู่ข้อหนึ่งคือว่าเรารับสมัครในจำนวนจำกัดนะครับผมถ้าท่านสนใจคงจะต้องรีบสมัครให้ไวๆเลยครับสนใจติดต่อสอบถามข้อมูลได้ที่ line id s i 6 t 0 u z t t, t z แจ้งแอดมินว่าสนใจสมัครเป็นตัวแทนจำหน่ายบรรจุภัณฑ์ของบริษัทเดี๋ยวทางแอดมินของเราจะรีบให้ข้อมูลและจะดูแลท่านเป็นอย่างดีเลยครับรีบๆติดต่อมานะครับเพราะทางเรารับจำนวนจำกัดติดต่อมาช้าท่านอาจจะอดถ้าสิทธิ์มันหมดเราอาจจะไม่รับเพิ่มอีกเลยก็เป็นได้นะครับผม